เอาไปไหนนี่
ไปเล่นสงกรานต์
ไปอะไรแต่เช้าเลย ฮะ ไปก่อนเขาเลยนะ โหดร้ายเกิน
นี่ของเล่นสงกรานต์
โทรมาลุย เอา โทรมาลุย เฟซเลย นี่ก็จะพาเด็กๆ ไปเล่นน้ำครับ ไม่ได้พาไปหลายวันแล้ว ตั้งแต่ 12 13 14 15 วันนี้ 15 นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลย
14 วันนี้วันที่ 14
วันที่ 14 ค่ะ
พาเลาะหน่อยครับวันนี้
วันเสาร์
เจ็ดสิบสองวัน
เสาร์วันที่ 13 วันอาทิตย์วันที่ 14 เมื่อวาน วันจันทร์
มาแล้ว
เอาขันออกก่อน
ต้องใส่เยอะแล้ว
เอาเสื่อออกว่ะ
เอาเสื่อไว้ปูนั่งอยู่นู่น
เปียกเลยเหรอ
ไว้นี่ได้ เอาเสื่อใหม่ เสื่อนี้มันผุแล้ว
เสื่อไหนอ่ะ เสื่อเขียว
เสื่อบ้านลุงชิด
เสื่อบ้านลุงชิด แต่ต้องเอาใส่หน้ารถ น้ำเต็ม
พอแล้วลูก
น้ำเต็มแล้ว
อย่าให้ทางเตะ
พี่หาดูแล้วกัน
หันเอาออกหันเอาแต่ทางอันนั้นไปอ่ะ
ไม่ถนัดเรื่องนี้
ทางที่ใส่น้ำตัวนี้ สีเขียว นี่ข้างหน้าน่ะ
เอาออก แล้วเราจะได้อะไรสาบ
มีถังอันนั้น ในถังสีฟ้าสีน้ำเงินที่พวกเองนี่
เรานั่งหน้าก่อน
เรามันจะนั่งข้างหลัง
เออ ไม่เล่น ดูเขาก็พอ
สองถังเลย ทั้งปูนฉีดน้ำพร้อมแล้ว เพราะเมื่อไหร่จะออกนะ
ฮัลโหล หัวหน้าชวนมาถึงงาน
ทางเสื่อที่สีฟ้าอยู่ใต้เสื่อ เอามานี่ เอามา อันนี้ใส่เสื่อใหม่
นี่ได้ใส่
เอาไปทำไม ของเรา ไม่ใช่ของเรา
เดี๋ยวก็โดนเขาว่า ไปเอาของเขา
ไปไหนนี่วันนี้
ไปไหนไม่รู้
ฉะเชิงเทรา
ไม่รู้จะไปที่ไหน
ฉะเชิงเทรา
ไปห้วยน้ำใสก็ได้
ถึงโกรธ
แล้วเอาสายชาร์จให้พี่ยัง
ทีมต้องเก็บกระเป๋า
อยู่ในนี้นะ
สงสัยไม่รับ เคยแต่จริง บริษัทโพสวรรค์เลย ชื่อไพบูลย์ขนส่ง เชียงใหม่ โอ้ ก็ในเชียงใหม่
ไหนบ้านนี้ไปไหนนี่ พาไปเที่ยวหน่อยสิ <laughs> ไปไหม ไปเที่ยวไหม ไปโน่นแหละ
พูดนอนอยู่นู่นล้างรถอยู่
บอ
โอ๊ย
กำไร
เอาไหนว่าไปขึ้นมาเก่าอ่ะ
พรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้บ่ ไม่รู้เขาไปบ่อยู่นู่น ล้างรถอยู่
ถามมันดู
เดี๋ยวถามก่อน พ่อเอาโทรศัพท์ไปไหม
ไฟหายเลยมั้ง
หืม
ไฟหายเลย
ชาติ
แล้วพ่ออายพ่ออะไรนะ
อยู่ชนแต่ ก็มี
วันนี้ออกแต่ เช้าเลย ใครจะเล่น ไปตอนนี้แหละรถไม่ค่อยติด แล้ว กินอะไรวันนี้
อืม
สัตว์
น้ำท่อมเหรอ
เสียเหลาเลี้ยงด้วยวันนี้เด้อ
กินน้ำท่อมเหรอ
เสียเหลาเลี้ยง
น้ำท่อม
<laughs>
เปิดนั่นให้หน่อย
เดี๋ยว
สงสัยเป็นเพราะแพลงมหอย เป็นทั้งสองข้าง เหมือนโดนขวด
เล่นน้ำแล้วไปไหม ไปไม่ไป ได้นิ่งนอง ออกล่าเหยื่อ <laughs> หานิ่งนองออกไปล่าเหยื่อ เย่ฝั่งโน้นเป็นไรตัว
อยากเล่นน้ำเลย
เป็นไร
อยากเล่นน้ำเลย
นี่ก็รอก่อนแล้วเนาะ
จะได้ไปไหม
ไป เราจะรีบไปไหนนี่มันเพิ่ง9 โมงยังไม่มีคนเล่นหรอก
ถ้าคนอยากเล่น
ใครจะเล่น
ตามค่ะ
ตามทางเพราะว่า
อาจจะเล่นก็เพราะ อาจจะเล่นก็เพราะรถเสร็จ
<coughs>
มาจริง
แดดร้อนนะลูก
ไอ้ที่ต้องอยากลงไปนั่ง
เล่นให้เต็มที่วันนี้อย่า ยืนนะลูกอันตราย นั่ง
น่าแล้วเนาะ ไม่เหรอ ดูนั่นหนังพูดกับมุกเองเหรอ นั่นหนังพูดกับมุกเอง นั่นนั่งทำไมเพิ่งล้างหน้า ทำไมเพิ่งล้างหน้า
ส่งผม ส่งผม เออ ฮะ อาทำไมไปเล่นน้ำเลย โอ้ยจะกูดเลย โอ้ <laughs>
โอ้ทรงผม ทรงผมทรงแล้วครับ ทรงแบบผม
พานิ่งนองไปเที่ยวหน่อยครับ เด็กๆเด็กๆเด็กๆ
เด็กนี่ไงถังใส่แป้งหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่น้ำใส่อะไรมากินเลยนะนี่ เดี๋ยวก็ต้องซื้ออีก
นี่พอ เพราะเอาทางกับไปเสิร์ฟดู
นะ
เอาถังสองถัง ถังน้ำไม่หมดไว
ขึ้นรถเร็ว
ขึ้นรถเร็ว
นั่งหน้าบ่ หนูนั่งหน้าบ่
ในปืนฉีดน้ำหนู
นั่งหลัง
อะไร ในปืนฉีดน้ำหนูไม่เอาไปยิงคนบอก เจ็ด เจ็ด
ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ